ลิงทุงเฮามีลิกลายเฮามีแต้มออกเสียงเป็นเป็นไตเยา
ศูนย์การเรียนนอกโรงเรียนหรือ กศน.อำเภอแม่อาย เปิดรับนักเรียนจากบ้านทั่วไปเข้ามาเรียนหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป หก ม หนึ่ง ถึง ม หก หรือว่าไต่ระดับ สนใจสอบถามหมายเลขโทร ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า เก้า เก้า กศน.อำเภอแม่อาย เปิดโอกาสให้นัก